สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะมื้อนี้สิพาย่างตลาดนัดพาไปเบิงอูฐพาไปกินเบอร์เกอร์แล้วก็พาซื้อผักไปลงสวนค่ะสาดลาดมังหันนี่นำเข้าจากเมืองไทยบ้านเฮาเลยนะคะเสือนำเข้าจากเมืองไทยเลยค่ะสิมาซื้อผักค่ะร้านนี้เป็นร้านพี่นานาค่ะเป็นพี่คนไทยค่ะผักไทยบ้านเราก็จะมีเยอะหน่อยนะคะได้โหระพาได้ถั่วฝักยาวค่ะว่าสิเอาไปตำแซ่บๆแซ่บๆสู่ผัวกินค่ะมาที่นี่ก็ได้มาได้คะน้าได้ผักซี่ลาวค่ะผักบุ้งอยู่ร้านเพิ่นก็มีเด้อค่ะร้านผักไทยมีผักครบจบในที่เดียวเลยค่ะเห็ดก็มีผักฝรั่งก็มีหรือว่าอันพวกแบบว่าผลไม้ก็มีครบเลยค่ะซื้อซื้อผักนำตลาดนัดแบบนี้ก็สิราคาถูกกว่าซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะคนนี้เป็นพี่นานาค่ะน่ารักน่ารักคุยเป็นกันเองมากๆเลยที่สำคัญขายของถูกมากๆค่ะบัดนี้นี่ได้ผักแล้วแหละผู้ชายค่ะได้ดอกไม้อีกแล้วค่ะเป็นคนมักต้นไม้เป็นคนรักดอกไม้รักธรรมชาติค่ะก็สิได้ดอกไม้ไปปลูกตลอดตลอดค่ะซื้ออันซื้อจากตลาดนัดแล้วแล้วอันนี้ก็สิมาบันนิ่งค่ะบันนิ่งก็สิคล้ายๆโฮมโปรโกบ้านเฮาบ้านเฮานั่นแหละค่ะมีทุกสิ่งให้เลือกสรรเลยอันนี้เป็นโซนด้านนอกนะคะโซนด้านนอกเจ๊ก็สิมาหาเลือกซื้ออันผักไปลงสวนค่ะส่วนผู้ชายนั่นก็หาซื้อดอกไม้คือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาหาเบิ่งกะเพราซื้อผักอีตูซื้อนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปจ้ะแต่บ่แน่ใจว่าสิมีอีหยังแน่เด้ออันนี้เป็นสะระแหน่จ้ะสิเอาสะระแหน่ไปปลูกกินเองค่ะสะระแหน่นี่ปลูกง่ายเนาะปลูกง่ายบัดนี้ก็สิมาหาเบิ่งกะเพราหาเบิ่งโหระพาหาเบิ่ง ผักอีตูตะบารู้สึกว่าบ่มีเลยค่ะผู้ชายเสียไปใส่ผู้ชายเสียมาอยู่มุมดอกไม้ค่ะได้ดอกไม้ไปหลายอย่างเลยค่ะจักดอกอีหยังแน่ดอกจ้าเจอจำซื้อบ่ได้จักอย่างค่ะอันนี้เป็นโหระพาค่ะเขาก็สิเขียนว่า basil ไทยนะคะนี่ล่ะโหระพาค่ะเออได้ผักครบแล้วแล้วก็สิพาเมือเฮือนเมือซ่านจ้าพี่น้องเป็นจังใดมาคลิปแบบนี้ให้เจอพาให้เจยพามาย่างแบบว่าร้านแบบนี้ดูๆบ่ค่ะพุ่นเต็มรถอะเนี่ยจ้าพี่น้องสุกก็สิบ่ไปค่ะก็เลยให้อ้ายสุกแทนจ้ะเอาของขึ้นรถก่อนนะจ้าเอาของขึ้นรถแล้วแล้วก็มาก็อันพากันเมือเฮือนพากันเมือเฮือนร้านนี้นี่ขี่ผ่านขี่ผ่านดูดูแต่ว่าบ่เคยแวะมาค่ะมันสิอยู่ข้างทางอยู่ข้างป่าเป็นร้านเบอร์เกอร์ค่ะก็เลยมาซื้อเบอร์เกอร์ซิมเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะว่าซั่นเห็นอันเห็นจังซี่ก็ได้ปาดเครื่องอยู่เด้อจ้าพี่น้องเห็นปากกว้างๆจังซี่ก็ได้ปาดเครื่องอยู่ค่ะเบอร์เกอร์ร้านนี้อร่อยอร่อยค่ะเจอกินเบอร์เกอร์เนื้อค่ะอร่อยโดนใจมก ค่ะในส่วนของปลาหมึกทอดนั่นก็แซ่บค่ะปลาหมึกชุบแป้งทอดแซ่บค่ะใจว่ามันกับรสชาติคือกันทุกร้านน่ะนะเว้าพื้นอันว่าอันปลาหมึกชุบแป้งทอดนี่แต่ว่าพวกเบอร์เกอร์นี่ก็เออรสชาติแตกต่างกันในแต่ในแต่ละร้านค่ะอันนั้นก็เป็นน้องอูฐค่ะน้องอูฐค่ะข้างหลังก็สิเป็นฟาร์มค่ะส่วนตัวดำๆคือลือนั่นอันนั้นบ่แม่นอันงัวแต่อย่างโอ้บ่แม่นควายนะจ๊ะพี่น้องเขาคืองัวจ้ะวัวค่ะวัวสีดำค่ะกลับบ้านกันเลยค่ะถนนที่เราคุ้นเคยค่ะฝั่งซ้ายมือก็สิเป็นบ้านนะช่วยค่ะบ้านนะช่วยค่ะฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นบ้านผัวค่ะมื้อใดละสิไปลักบักฮุงนะช่วยมาตำอีกจ้าพี่น้องเอออันแต่ว่าช่วงนี้ยุ่งยากนำสวนเจ้าของอยู่บ่ทันได้ย่างขวมไปหดน้ำผักให้เพิ่นอยู่ค่ะอันนี้ผู้ชายก็สิมาปลูกดอกไม้ค่ะดอกไม้ดอกน้อยๆตะมุตะมิน่ารักตะมุตะมิน่ารักดอกน้อยตะมุตะมิอุยุอิยิคือเจยนี่ละจ้า <laughs> หน่อยอยู่บ่เธอเธอหน่อยอยู่บ่ต้นนี้เป็นต้นพริกหวานค่ะได้ต้นพริกหวานมาสองต้นค่ะแล้วก็ได้ต้นผักแพ้วมาค่ะ ในส่วนของกะเพรากับผักอีตูบ่มีเลย ได้โหระพามาแค่สามต้นค่ะ เขามีอยู่แค่นั้น อากาศมันยังบ่ทันได้ร้อนแรงมั้งเพราะว่าที่ตอนเจ้ยมาถึงแรกๆมันเป็นหน้าหนาว ตอนนี้อากาศเพิ่งเพิ่งสิอุ่นนะคะ มันก็เลยผักบ้านเฮาก็สิยังบ่ค่อยมีหลายค่ะ อันนี้เป็นสะระแหน่จ้าตอนแรกจับกระถางน้อยๆแม่นว่าสิไปเห็นแม่นบ่บัดที่นี่พอไปเห็นกระถางใหญ่ก็เลยเอากระถางน้อยไปเปลี่ยนจ้าส่วนอันนี้เป็นอันผักซีลาวจ้าพี่น้องอ้ายก็ถามได้ว่าเอาถ้าปลูกเบิดจุ่มแบบนั้นเลยบอกว่าซั่นเออปลูกแบบนี้แล้วมันจะงามไหมมันจะงามทันใจจ้า ส่วนอันนี้เป็นดอกไม้ดอกอีหยังบุคล้ายๆดอกเบญจมาศบ้านเฮาจ้าเจ้ยก็จำชื่อบ่ได้ค่ะจวด